ลูกและหลานที่รักทุกคน สำหรับวันนี้ ตรงกับวันที่ 10 มีนาคม 2522 ซึ่งคณะพวกเรา ได้เดินทางไป ที่วัด ดอนคนทาอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา เพื่อไปที่นั่นมาวันที่ 10 และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เวลานี้ เรากำลังนั่งกันอยู่ที่โคนไทรงาม ความจริงไทรต้นนี้งาม จะเรียกว่าไทรงามก็ได้ จะเรียกว่าไทรย้อยก็ได้ เรียกว่าไทรค้ำและค้ำไทรก็ได้ เพราะปรากฏว่ามีกิ่งยาวยืดยาด เลื้อยเป็นบริเวณกว้าง ส่วนที่ทรงตัวอยู่ได้เขาใช้เสาค้ำเขาไว้ นี่แสดงว่าแม้ว่าต้นไม้ก็ต้องหาที่พึ่งเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าจะอยู่โดดเดี่ยวอันเดียวกันได้ เหมือนกับคนเราที่เกิดมาในโลกนี้ ก็มีความเป็นที่จะต้องอาศัยซึ่งกันและกัน การเดินทางในคณะของเราคราวนี้ ก็เดินทางมาในนามของศูนย์สงเคราะห์บุคคลผู้ยากจนในถิ่นทุรกันดาร ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงให้ตั้งขึ้น แล้วก็มีท่านพลเอกเกรียงศักดิ์ชวนันท์นายกรัฐมนตรีร่วมมือด้วยเต็มที่ และกองบัญชาการทหารสูงสุดซึ่งมีพลโททวนทองสุวรรณทัตเป็นหัวหน้าขอโทษ มีท่านพลเอกทวนทองสุวรรณทัตเป็นหัวหน้า แล้วก็มีพันเอกพิเศษชวาน เป็นมือในการกระทำการคราวนี้ ร่วมไปด้วยบรรดาประชาชนทั้งประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สำหรับบรรดาลูกๆหรือว่าพี่น้องทุกคน พ่อมีความปลื้มใจมากที่ทุกคนทำงานก็ไม่ได้เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อย การเดินทางแต่ละคราวก็ต้องใช้เงิน บรรดาลูกๆทุกคนมีรายได้ไม่มากนัก ถ้าจะไปเทียบกับคนที่เขาร่ำรวยก็เทียบกันไม่ได้เลย มีอาชีพกันตามสมควรแต่พ่อก็ดีใจอยู่นิดหนึ่ง ที่ลูกทุกคนได้ปริญญาเกือบทั้งหมด บางคนก็เป็นด็อกเตอร์บางคนได้ปริญญาโทมาจากต่างประเทศ แล้วก็มีส่วนใหญ่ได้ปริญญาตรี ที่ไม่มีปริญญาก็มีความดี ที่ควรแก่การสรรเสริญ อันนี้พ่อดีใจ วันนี้เรานั่งกันที่ต้นไทรงาม มองไปข้างหน้า จะเห็นไทรเลื้อยยาวมีรากย้อย ด้านขวามือของเรามีร้านขายอาหาร ด้านซ้ายมีศาลเจ้าแม่เขาใช้ชื่อว่าเจ้าแม่ไทรงาม แต่ว่าศาลนี้พ่อมาเมื่อ 2-3 ปีก่อนนี้ เดินเดินมาเดินเที่ยวไปคนเดียว เดินไปทางโน้นบ้างเดินไปทางนี้บ้างนั้นตอนนั้นดูว่าจะเป็นหลายปีมาแล้ว มากับนาวาอากาศเอกพิเศษ อาทรโลจนวิโพธโลจนวิพาท แล้วก็ภรรยาของเธอ มาร่วมกันหลายคน เดินไปเดินมาศาลาหลังนี้ ที่เขาปลูกไว้เวลานี้เขาใส่กุญแจที่หน้าบันได เมื่อเดิมทีเดียวพ่อมาคือพ่อขึ้นไปฉันภัตตาหารบนนั้นไปนั่งเล่นบนนั้นได้แบบสบาย แต่ว่าที่เขาต้องใส่กุญแจอย่างนี้ก็อย่าไปโทษเจ้าหน้าที่ ถ้าคนดีทำดีเขาก็ไม่ใส่กุญแจปิด นี่แสดงว่าคนที่ใช้สิทธิ์เอาไว้ใช้ที่ที่นั้นทำความชั่วขึ้นมา อาจจะสร้างความรกร้างให้เกิดขึ้น ทำสกปรกเลอะเทอะพ่อเคยเห็นบ่อยๆแม้แต่บนรถหรือบนที่นั่งราวสะพานใกล้ๆที่บริเวณ บางทีเขากินอะไรแล้วเขาก็เหวี่ยงทิ้งไปทำคล้ายๆกับสุนัขที่มันล้างไม่เป็น เป็นอันว่าคงจะมีคนประเภทนั้นตอนนั้นพ่อขึ้นไปแล้วหลายๆคนขึ้นไป รับทานอาหารกันบนนั้นเจ้าหน้าที่มาแทนที่เขาจะห้าม กลับให้ความสะดวก แต่ว่าตอนนี้เรามองดูได้แต่มองศาลาหลังนั้น เรือนกลางน้ำหลังนั้นเป็นที่มีความสุขสบายแต่เจ้าหน้าที่ใส่กุญแจเสียแล้ว ที่จะพูดเรื่องอื่น ก็ขอเอาชื่อของคนที่มาร่วมกันคราวนี้ มากล่าวไว้ในที่นี้เป็นอนุสรณ์แต่ความจริงการเดินทางคราวนี้นะเราเดินทางกันเป็นขบวนเล็กที่สุด เป็นขบวนเล็กจิ๋วที่สุดแต่ว่ามีประจำนวนคนที่เดินทางร่วมกัน ทั้งหมด ถึง77คน รถที่มาก็มีรถขุนแผนเป็นรถที่บรรทุกคนขนาดเรียกว่ามากกว่าเขาเพื่อน รถพลายจมพลเป็นรถเตรียมน้ำมันและก็ครัว การเดินทางระหว่างนี้ไปไหนต้องมีน้ำมันบรรทุกไปร่วมด้วยเป็นรถเสบียงของรถ แล้วก็รถพลายจมพลก็เป็นรถขนเสบียงมาเลี้ยงพวกเรา ตามธรรมดาปั๊มน้ำมันเขามีอยู่มาก แต่ว่าเราอาศัยไม่ได้เรื่องน้ำมัน ไปที่ไหนไปเชียงใหม่กลับมาเขาบอกน้ำมันหมดปั๊มนั้นก็น้ำมันหมดปั๊มนี้ก็น้ำมันหมด ถ้าเราไม่มีการเตรียมการน้ำมันมาเราอาจจะต้องเข็นรถกลับที่เรา เรื่องน้ำมันนี่ฟังพูดแล้วก็รู้สึกสะท้อนใจ ที่คนไทยผู้มีอำนาจในสมัยเมื่อปีพ.ศ.อะไรก็จำไม่ได้จำได้แต่ไม่พูด พ่อเคยให้คนหรือว่ามาพ่อไม่เคยไปนะสนับสนุนเขานะเขาไปเอง เขาไปติดต่อน้ำมันที่ตะวันออกกลาง มันได้บาร์เรลละ 9.5 เหรียญอเมริกัน แต่ว่าพอมาถึงประเทศไทยเข้ามึงขอเหรียญกูขอเหรียญ ขึ้นไปเป็นราคา12เหรียญจุดห้า ก็เป็นอันว่าตกลงกันไม่ได้ ในคราวนั้นความจริง เราตกลงกับเขาว่าเขาจะไม่ขึ้นราคาไปใน5 ปี 9.5 เหรียญอเมริกันนี่ต่อ1บาร์เรล เขาจะไม่ขึ้นภายใน5 ปีถ้าน้ำมันโลกลดลงเขาจะลดตามเปอร์เซ็นต์ และหลังจาก5 ปีมาแล้วถ้าบังเอิญน้ำมันโลกราคาขึ้น เขาก็จะขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน ถึงยังไงยังไงเราก็ได้ถูกกว่าเขา แต่ว่าลูกรักของพ่อ นิสัยของคนเลวถ้ามีอำนาจ ก็อยากจะรวยพวกกินชาติพวกขายชาติ พวกทำลายชาติเวลานี้อิสรภาพในน้ำมันของเราไม่มี โรงกลั่นที่เกิดขึ้นก็ต้องคิดถึงท่านจอมพลแปลกป.พิบูลสงคราม หรือว่าหลวงพิบูลสงครามเป็นคนดำริขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง หรือว่าหลังจากอินโดจีน ต้องการให้มีน้ำมันเป็นของรัฐเรื่องของน้ำมันเป็นของรัฐเรื่องของข้าวเป็นของรัฐเรื่องของอะไรต่ออะไรเป็นของรัฐ แนะนำให้ประชาชนมีสวนครัวมีเลี้ยงสัตว์ แต่ว่าพอจอมพลแปลกหมดอำนาจ น้ำมันเป็นของคนอื่นโรงงาน ให้เขาเช่าระยะยาวและเวลานี้มีความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง เขาอยากจะขึ้นราคาเท่าไหร่ก็ต้องตามใจเขา ทั้งที่เราบอกว่าเราติดต่อมันได้ 9.5 เหรียญ อเมริกัน ต่อหนึ่งบาร์เรล เขาบอกว่าเมืองแม่ของเขาที่ 2.5 และปัญญาของคนไทยเนี่ยหมดแล้วหรือ ไม่มีปัญญาที่จะแก้ไขเรื่องน้ำมันแล้วหรือยังไง ควรจะงดเรื่องอื่นลงไปซะบ้างที่มันมีความจำเป็นน้อย ถ้าเขาไม่พอใจเรามาเมื่อไรเขาบอกเมื่อไรลำไฟเราก็มืดทั่วประเทศเมื่อนั้น ยวดยานพาหนะก็เคลื่อนไม่ได้การยึดประเทศไทยเป็นของไม่ยาก ถ้าหยุดน้ำมันที่อย่างเดียว ข้าศึกเคลื่อนทัพมายึดประเทศไทยเมื่อไรก็ได้ ข้อนี้ทิ้งไว้ก่อน ก็ขอคุยกับลูกวันนี้นะเขามีใครมาบ้างนะ ในขอรายชื่อที่ ข้อหนึ่งท่านพลอากาศโทหม่อมราชวงศ์เสริมสุขสวัสดิ์ สองหม่อมหลวงภาวินีสุขสวัสดิ์ สามคุณจิรศักดิ์พูนผลจิรศักดิ์ทำงานดีมากนะ ปีนี้ทุนเงินรัฐบาลทุนเงินของชาติไปได้200 ล้านเศษ ที่งานเขาทำไปแล้วเขาเขียนแผนทัพใหม่นี่งานประเภทนี้มันทำให้ชาติบรรลัย จิรศักดิ์ช่วยไปแก้ไขไปตรวจดูว่าของมีอยู่แล้วไม่ต้องทำใหม่ นั่นดีไม่ดีก็ต้องไปรื้อจ้างคนรื้อเสียของ <coughs> แล้วก็ทำใหม่จ้างคนทำซื้อของใหม่ อันนี้ทำไปเถอะนะนี่ก็เป็นการปิดทองในลำไส้พระก็แล้วกัน แต่ว่าระวังคนขี้โกงเขาจะโกรธ แล้วก็ว่าต่อไป แล้วสี่อาจารย์ประวินปุณศรีนี่ มาเกือบทันนะแต่ก็พอทัน ห้าคุณสุภาพปุณศรีหกคุณพง อะไรเนี่ยพงทรเงาปุณศรี เจ็ดปณิธาน เหมียวปุณศรี แปดทวินดา พันสี่พล <coughs> เก้า คนยุพลดีและแออ๋อจากสุรักษ์อาจารย์เท่าแก่แอ11นิตยาศรีเตี่ยม วัฒนบุตตาเนี่ย แล้วว่าไง10จิตดา จิรคุณาคุณานันจิรคุณานัน12พรนุชคืนคงดี13ปราโมทณระนอง นี่มีเจ้าเมืองระนองมาด้วยเนี่ย เราก็ใหญ่โตมากนี่มีพวกก๊กระนองมาด้วยเนี่ยจะได้ไปยึดแถวๆโน้นอีก 14คุณสุธีสุวรรณทัศน์15รัชนีเจนถา16พัชรีแป้วอ๋อสว่างจิตแหมนี่นักพนา ดำเนินความตามท้ายสมเด็จย่าเก่งคนนี้นะ17คุณศรีลักษณ์หรือแดงรอดเดช18สุดสวัสดิ์นรนอง19บุษพรจำปีคืนคงดี 20อัมพา วังคงแล้วเดิมก็คืนคงดี21คุณธีรชาติวังดง22คุณอำไพพวงทอง อ๋อนี่นักเรียนนอกนะ มหาบัณฑิตพระจิตรดาก็มหาบัณฑิตเหมือนกัน23คุณโยมปิ่นแม่ปิ่นพวงทอง24คุณหมอดำจวนหงสเวช25คุณพิสมัยโรจนกุศลเอาโถนี่ก็คิดว่าวิไลศักดิ์อีกไม่ใช่เลยคนละคนนะ26คนจะเหลียวอนาวันอะไรเนี่ยอ่านไม่เคยออกนะ ใครเขียนมา27คุณเชิญมณีจักร28คุณสุริสา อัคนิทัศน์29คุณสมศักดิ์ชาติรักษา30คุณปรีชาเพื่องแสง31คุณพุทธา ทิติยาน32คุณวณิชเข็มแดง33คุณยุพวันตาโตชัยบุตร34คุณเกษินีตุ๋มสว่างจิต35คุณเสริมศรีแป๋วบุญยง36นายปัญญาเพชรพวงเพชร37คุณโสภาอะไรเนาะ อ่านไม่ออกเลยเนี่ยคนโสภาพันธ์มั้ง แล้วก็ปุ้น ลุนิตานนท์28 38คุณสิรินทิพย์ อิงอ๋อเปียกเล็ก จันทนะเสริ39คุณวันเพ็ญวรรณวานิช นี่แล้วก็จำชื่อกันไว้อย่าให้มันแตกกันนะ ให้ก็รวมตัวกันได้แต่อย่าแตกไปเที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่เรามาน้อยที่สุดใช้รถเพียงแค่ที่กี่คันเนาะ ใช้รถเพียงแค่4คันคือขุนแผน แล้วก็แม่สีพลายชุมพลแล้วก็พลายเพชร พลายเพชรเป็นรถนำขบวนเป็นรถธุรการเป็นรถเล็ก แม่สีหลวงพ่อนั่งมาเอง นั่งมาไม่กี่คน แล้วก็ขุนแผนรู้สึกบรรทุกหนักหน่อยพลายชุมพลก็หนักเรื่องอาหารเรื่องน้ำมัน ถ้าว่ากันที่ชื่อคนต่อไป40อาจารย์อนงค์ สินธุประภาประคาประมานะต้องเป็นประภา แล้วก็41คุณวันเพ็ญแตงสุโขบล42คุณรังสิตอูดวัฒนชิน43คุณเพ็ญศรีแดงวัฒนชิน 44เด็กชายนิธิวัฒนชิน45เด็กชายธิติวัฒนชิน46สมพร เปียกบุญเกียรติ17คุณชวลิตโรจนะ4คุณเลิศลักษณ์ศรีสิงหสงครามอ๋อจะคุณ มาสุสิงหนาถเลย49คุณอัญชันสุทธรัตน์50คุณสุรีใหญ่รอดเดช51คุณการดามาตยกุล52แม่ชีสุนี เราก็มากันเยอะนะ53คุณจักริดบุญนาค54คุณวัชรีบุญนาค55เด็กชายวรางคณาเก๋บุญนาค56เด็กชายกฤษณวุฒิโก้บุญนาคอ๋อโก้พระเอกนี่เลย57นางปิ่นอนงพวงเพชร58นางบุงา ยุ่นสมาน59หม่อมหลวงวรรณสิริมานพ60คุณพรหมณีอ๋อยักษ์เลย นกยักษ์ ชัยบุตร ชื่อพรหมณีเลย โลตนกยักษ์61คุณสมจิตมณีวงศ์62เด็กหญิง มัทนียาสัตยเลขา63พันโทศรีพันธ์วิชุพันธ์64พลตำรวจถาวรยุทธพงศ์สาพิทักษ์65พลตำรวจสุวัฒน์อันประเสริฐ นี่หน่วยกำลัง ที่กองบัญชาการทหารสูงสุดจัดมานะและหน่วยปราบจราจรจัดตำรวจมาให้ ในนามของกองบัญชาการทหารสูงสุด แล้วก็66จ่าสิบตำรวจตระกูลเปาลิก67นายสมนึกเจริญศรี68นายเอี้ยงแก้วจงประสิทธิ์69นายวิทัศน์โกศล70นายวิชัยโกศล71พันจ่าอากาศเอกสายศิริรัตน์72คุณธานันตวงศ์73นางอาจารย์ศพสุขประกอบไวยทยกิจ74พระอนันต์75พระชัยวัฒน์76พระอรัญ77พระโอฬาร ก็เห็นจะเป็น88หลวงพ่อ นับไปนับมาเกือบหมดเวลา เป็นนั้นว่าที่เอาชื่อมาใส่ก็อาจจะเป็นที่รำคาญก็ช่างเถอะจะได้จำไว้ ว่าขบวนงานของเราเป็นขบวนที่เล็กที่สุดแต่ว่าเราก็ต้องใช้คนทั้ง77คน78ทั้งหลวงพ่อ ทีนี้คราวนั้นเราไปเชียงรายกันเราใช้รถยนต์11 คัน ดูว่าจะเป็นขบวนไปปิกนิกไปเที่ยวเล่นไปตากอากาศแต่ความจริงไม่ใช่เราไปทำงานกัน สำหรับ ต้นไทร หรือว่าใต้ร่มไทรนี่จะพักไว้ก่อน มาคุยถึงผลงานเมื่อวันนี้ที่เราทำกัน คือวันที่10 มีนาคม 2522 ที่วัดอะไรนะที่เราไปกันนะใครนึกออกไหม คุณจิรศักดิ์วัดอะไรอ๋อวัดดอนคนทาเลย วัดดอนคนทานี่คุณจิรศักดิ์เป็นคนนำเรื่อง สร้างพระอุโบสถ เอาชื่อมาแล้วก็ทำเหรียญมาแจกกับบรรดาประชาชน ก็รู้สึกว่าผลงานดีมากขอชมเชยนะ ใช้จ่ายเงินน้อยแต่ว่าทำพระอุโบสถได้สวย เราใช้จ่ายเงินเพียงแค่ 200,000 บาทแต่ความจริง200,000 บาทนี่ก็รู้สึกเงินมาก แต่ว่าจะไปคิดว่าจะไปสร้างอุโบสถที่ไหนทั้งอุโบสถโคกพระอุโบสถแล้วก็ มีกำแพงแก้วมันทำไม่ได้ ถ้าไม่รู้จักงานก็ทำไม่ได้ของราคาเท่านี้ทำไม่ได้แน่ แต่นี่ทำได้สวยสดก็งาม ก็รู้สึกว่าคนสายนี้มีศรัทธาดีมาก ทวนความหลังสักนิดดีไหมหรือเวลาอีกสัก8 นาที วันนี้ที่เราปฏิวัติดอนคนทาอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา ความจริงภาคอีสานนี่พ่อเองก็รู้สึกว่า จะมืดๆอยู่สักนิดหนึ่ง ความจริงอยากจะมาภาคอีสานแต่หาที่พักไม่ได้ อยากจะไปทุกจุดทุกตำบลทุกที่อยู่ของคน แต่เราก็ไม่รู้จักใคร ความสำคัญที่สุดก็คือความปลอดภัย ความปลอดภัยของลูกๆและก็ความหนักใจของเจ้าของที่เพราะขบวนเรามันใหญ่ การมาวัดดอนคนทากันนี้รู้สึกว่าดีใจมาก มีโอกาสเข้าอีสาน เข้าไปในวัดเจ้าหน้าที่ก็รายงานให้ทราบ ว่าที่นี้มีน้ำเค็ม ขุดบ่อลงไปได้เกินกว่า1 เมตร นั่นหมายถึงว่าน้ำที่ได้มาเป็นน้ำเค็มรับทานไม่ได้ น่าหนักใจ แต่ว่าการก้าวเข้าไปสู่ในบริเวณวัด เห็นคนมากันประมาณ400 คนเศษก็ดีใจ ดีที่ว่าดีก็เพราะว่าทุกคนที่เข้ามาเนี่ยเขาไม่ได้มาเอาสตังค์พ่อ เขามาด้วยความตั้งใจเข้าไปบางคนบอกว่าผมคิดว่าฤาษีลิงดำเนี่ยมีแต่ชื่อ หรือว่าวิญญาณล่องลอยไปในอากาศคนคิดว่าตายแล้ว เพราะชื่อมาพระอุโบสถที่นี่แต่ตัวไม่ปรากฏ จึงได้เรียนให้ท่านผู้นั้นทราบว่าอยากจะมาเหมือนกันแต่ถ้าว่าโอกาสไม่มี เพราะว่าภารกิจมากทั้งภายนอกและภายในบ้านก็ต้องสร้างชาติก็ต้องรักษา แล้วก็น้ำใจคนก็ต้องทนุบำรุงช่วยกันทำช่วยคนละมือคนละไม้ ตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็ตามพระพุทธประสงค์ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะว่าพระพุทธเจ้าก็ทรงสั่งสอนให้มีความเมตตาปราณีมีพรหมวิหารสี่เกื้อกูลซึ่งกันและกัน และมีสังหวัตถุมีทานการให้มีการสงเคราะห์ซึ่งกันและกันเป็นต้น ท่านผู้นั้นท่านก็พูดพรรณนาถึงความเป็นทุกข์ความยากไร้ต่างๆในดินแดนแห่งนี้ พ่อจึงได้ปรารภเรื่องการตั้งธนาคารข้าวขึ้น นี่ก็ยังไม่แน่ว่ารู้สึกว่าทางวัดท่านจะอ่อนๆไปสักนิดหนึ่ง ความจริงเรื่องตั้งธนาคารข้าวเนี่ยเป็นการทำที่ไม่ยาก และก็มีผลประโยชน์กับประเทศชาติมากตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ดูตัวอย่างในอำเภอเชียงรายคนปัจจุบัน ชื่ออะไรพวกก็ไม่รู้จักชื่อ ขึ้นไปเชียงรายคราวที่แล้วที่เราไปกันเดือนมกราคม เจ้าหน้าที่มารายงานให้ทราบว่านายอำเภอเมืองคนนี้เก่งมาก เอาหนังสือเวียนไปถึงผู้ใหญ่บ้านกำนัน ว่าขอข้าวสาร สำหรับคนที่ไม่ฝืดเคืองขอบ้านละลิตร จะมารวมกันโดยเสด็จ พระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นอันว่าท่านในอำเภอท่านคิดว่าท่านได้ข้าวตั้ง300กระสอบก็ดี แต่เนื้อแท้จริงๆได้แล้ว900กระสอบเศษเมื่อพ่อไป คิดว่าคงเกินพันกระสอบ นี่ถ้าในอำเภอทุกๆอำเภอทำกันอย่างนี้ พ่อคิดว่าเรื่องโจรผู้ร้ายในประเทศไทยมันก็มียาก คนที่จะเอาใจเอาห่านก็มียากและการให้ข้าวนี้เราก็ไม่ควรจะให้ฟรี เว้นไว้แต่กรณีจำเป็นถ้ามีความจำเป็นจริงๆก็ช่วยตัวกันไม่ได้เราก็ต้องให้ฟรี แต่ว่าทางที่ดีแล้วเพราะว่าให้เป็นการกู้ยืมน่ะดีกว่า เพราะว่าตั้งเป็นธนาคารข้าวที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงกระทำถ้าทิ้งยามอดก็มาก็ยืมไป หาได้ก็กลับมาคืน อดใหม่ก็เอาไปใหม่สำหรับคนที่มีทุนมีรอนมากก็สงเคราะห์กันคราวละเล็กละน้อยก็ทุ่ม สะสมกันลงไปไม่ช้าข้าวแต่ละตำบลแต่ละหมู่บ้านจะมีเพียงพอ สำรองไว้สำหรับการอดอยากของบุคคลที่ไม่มีที่มีความยากจน ถ้านายอำเภอทุกคนผู้ว่าราชการจังหวัดทุกคนในประเทศไทยทำอย่างนายอำเภอเชียงรายแบบนี้ เพราะว่าการแตกแยกความสามัคคีกันจะจัดแบ่งลัทธิอย่างอื่นเข้ามาไม่มีในประเทศไทย แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่ง ที่ข้าราชการฝ่ายปกครองเรียนปกครองมาเหมือนกันทำงานอย่างเดียวกัน แต่มีใครที่ไหนบ้างหนอที่ทำอย่างท่านในอำเภอเชียงราย อำเภอเมืองเชียงราย อีกส่วนหนึ่งถ้าเราจะคิดกันทางวัดทุกวัดเป็นศูนย์ใจของคน ถ้าวัดทุกวัดนี่ทำอย่างท่านอำเภอนั่นแหละ แต่ว่าไม่ต้องไปออกหนังสือเวียนเพราะเราไม่มีอำนาจ เอากระบุงตะกร้ามาตั้งเข้าถึงเวลาวันพระหนึ่งใครเข้ามาทำบุญก็บอกว่าจะรวบรวมข้าวสารหรือข้าวเปลือก หรือว่าของแห้งต่างๆเอาไว้สงเคราะห์คนจน สำหรับของกินของใช้ให้เลย แล้วเราข้าวเราให้ยืมเพราะคนทุกคนต้องเลี้ยงตัวอยู่แล้วต้องหาได้ สมมติว่าท่านหาได้น้อยเขายืมข้าวไป5 ถัง ท่านได้มา5 ถังวันนี้ท่านมาชำระหนี้แต่วันพรุ่งนี้ท่านไม่มีกินท่านก็มาขอยืมไปใหม่ได้ เพราะว่าถ้าทุกคนทำทั้งทุกวัดทำอย่างนี้และนายอำเภอทุกท่านทำอย่างนี้ผู้ว่าราชการทั้งจังหวัดทุกท่านทำอย่างนี้ ประเทศไทยเราก็จะมีความสุข ทางที่ดีถ้าโรงเรียนการปกครองจะตั้งเป็นหลักสูตรเสียได้ก็ดี แต่ว่าการจะทำอะไรก็ตามถ้าเราจะออกปากเรียอะไรเขาเราจะออกปากบอกบุญเขาสตังในกระเป๋าของเราก็ควรจะฟักด้วย เราดูตัวอย่างผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เอากันพศ 2520 ก็แล้วกันได้จำง่ายๆ 21 20 นี่นะคนนั้นแหละลืมชื่อ ท่านไปบอกบุญเขาสร้างโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช พอพูดจบ มีพ่อเลี้ยงคือคนมีสตังค์เพียงแค่10ท่าน พูดจบท่านผู้ว่าราชการจังหวัดควักสตังค์มาจากกระเป๋า 8,000 บาท1 เดือนของท่าน ท่านบอกว่าผมเป็นข้าราชการไม่มีรายได้พิเศษได้เท่านี้ แต่ขอละ1 เดือนท่านจะสละกันคนละเท่าไหร่ก็ตามใจท่าน ในที่สุดวันนั้นท่านได้เงิน3 ล้านบาท แล้วต่อมาก็ปรากฏได้เพิ่มเติมมาเป็น5 ล้านและ7 ล้านก็ไม่ทราบ เป็นอันว่าโรงพยาบาลนั้นหมด สร้างเสร็จได้ใหญ่โตมโหฬารดีมากกว้างขวางดี นี่เรื่องจิตวิทยาแบบนี้นะถ้าเราจะขอเขาเราออกก่อนไม่ว่าที่ไหนงานก็สำเร็จอรบรรดาลูกรัก หน้านี้มองเวลาก็หมดเสียแล้วเทปชุดนี้รู้สึกว่าสั้นไปหน่อย รับฟังกันชุดหน้าต่อไปข้างหน้านะ